เคยคิดไหมว่าตอนที่เราเล่น Broken Arrow ทำไมเราเล่นแล้วไม่รุ่งสักทีสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมีคำตอบมาให้ พร้อมแนวทางและ trick สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ในเกม Broken Arrow นะครับ ไปดูกันเลย เหตุผลแรกไม่มี Recon ที่มากพอ Recon เป็นสิ่งสำคัญมากในเกม มันเปรียบเหมือนตาเอาไว้ค้นหาศัตรู และป้องกันไม่ให้ศัตรูแอบส่งของเข้ามาในแนวของเราอีกด้วย ยิ่งเรามีข้อมูลศัตรูมากเท่าไหร่ เราก็สามารถคาดเดาแผนของศัตรูได้ง่ายขึ้นทำให้ได้เปรียบในการ counterplay เพราะฉะนั้นจงจำไว้ว่า ไม่มีคำว่า Recon ที่มากเกินไป เหตุผลที่ 2 เราเล่น passive เกินไป หลายครั้งแล้วที่ผมเห็นผู้เล่นหน้าใหม่ มี mindset ที่จะตั้งรับอย่างเดียว คือวาง unit ไว้แนวหน้าแล้วก็ไม่บุก และเลือกที่จะซื้อปืนใหญ่ออกมาแทนกำลังเสริม ทั้งที่แนวหน้ายังไม่มั่นคง ผลคือศัตรูสามารถไหลทะลวงเข้าแนวหน้าได้ง่าย และสุดท้ายก็ไม่มี recon หรือหน่วยสอดแนมที่จะไปมองหาเป้าหมายทำให้ปืนใหญ่ที่ซื้อมาก็สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ใช้งานอยู่ดี เหตุผลที่ 3 ไม่รู้ว่าควรจะหยุดตีตอนไหน ข้อนี้อาจจะดูฟังแล้วขัดกับข้อที่แล้ว แต่มันคือเรื่องจริง หลังจากที่เราบุกหนักในช่วงต้นเกม เราจะมีจังหวะที่โมเมนตัมของเราจะดับ และไม่สามารถดันต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ จังหวะนั้นแหละ คือเวลาที่เราควรจะหยุดพัก แล้วก็เสริมแนว และเริ่มซื้อของจำพวกปืนใหญ่หรือว่าของ support จำไว้ว่าการยึดจุดได้เร็ว ไม่ได้แปลว่าเราจะชนะ เพราะเกมนั้นน่ะนับคะแนนเฉพาะช่วงท้ายของแต่ละ phase เท่านั้น และยิ่งถ้าเราบุกไปลึกเท่าไหร่อ่ะกองหนุนของเราก็จะใช้เวลานานขึ้น และต้องคุมแนวที่กว้างขึ้นด้วย ในขณะที่ศัตรูอ่ะมันอยู่ใกล้จุดเกิดทำให้เสริมกำลังกองหนุนได้เร็วกว่า เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเราไม่ระวังศัตรูอาจจะ counter attack ลุมเราด้วยฝูงยานเกราะ และบดขยี้แนวหน้าของเราได้ง่าย ๆ และทำให้สถานการณ์ของเราอ่ะที่ตอนแรกยังได้เปรียบอ่ะมันพลิกกลับกลายเป็นเสียเปรียบได้ เหตุผลที่ 4 ข้อนี้สำคัญมากและสำคัญที่สุดในเกมนี้นะครับ ของ Broken Arrow ก็คือหาเพื่อนร่วมทีมซะ ใช่ครับ ผมไม่ได้ล้อเล่นเลย ถ้าทีมคุณอ่ะมีคนไม่ครบ หรือประสานงานกันอ่ะไม่ได้ดี ทีมคุณจะเป็นฝั่งที่เสียเปรียบ ทีมที่เล่นกันครบไปอย่างมาก อีกอย่างระบบ income ในเกมนี้ที่ unit ของเราอ่ะจะมี upkeep มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้ากองทัพเราใหญ่อ่ะมันทำให้เราแบกเพื่อนร่วมทีมยากขึ้นอีกด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าอยากมีเพื่อนร่วมทีม ลองเข้าไปใน Discord ของผม Butter Nation ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือจะไป Discord Broken Arrow Thailand ก็ได้นะครับ ก็ผมก็แปะลิงก์ Discord นั้นไว้อยู่ใต้คลิปเหมือนกัน Discord นั้นจะมีคนเล่นเยอะกว่าแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นอ่ะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เหตุผลที่ 5 เราเล่นแค่โซนกับจุด cap เท่านั้น แต่เราไม่ได้มองหาจุดยุทธศาสตร์อื่นๆเลย อย่างเช่น การเข้าโจมตีจุดที่ศัตรูใช้วางหน่วย ATGM การนำทหารไปตัดเส้นทางลำเลียงของศัตรูดักซุ่มตามจุดต่างๆ ที่ศัตรูใช้เดินทางส่งกำลังเสริมมา หรือการแย่งชิงตำแหน่งจุดซุ่ม recon ก่อนศัตรู ซึ่งถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นอ่ะ สุดท้ายเราเล่นแต่โซนกับจุด cap เท่านั้นอ่ะ สุดท้ายกองทัพของเราอ่ะจะถูก box in ศัตรูจะได้พื้นที่ที่ได้เปรียบ แล้วเราอ่ะก็จะโดนบังคับให้สู้จากตำแหน่งที่เสียเปรียบ และสุดท้ายอ่ะเราก็จะ trade กับศัตรูไม่คุ้ม แล้วในช่วงเวลาสุดท้ายอ่ะศัตรูก็อาจจะสามารถยึดจุดที่เราอ่ะครองได้ตั้ง 14 นาที แล้วศัตรูก็มายึดตอนนาทีสุดท้าย แล้วศัตรูก็ได้แต้ม conquest ไปอ่ะ มันก็มักจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราเล่นแต่ในโซน ซึ่งอีกข้อหนึ่งของการเล่นแต่ในโซนก็คือมันเป็นตำแหน่งที่ศัตรูมักจะยิงปืนใหญ่ออกมา ซึ่งถ้าเราเล่นแต่ในโซนก็อย่างที่บอกไปเสียเปรียบด้านตำแหน่ง เสียเปรียบในเรื่องพื้นที่ แล้วมันเดาทางง่ายนะครับ ทั้งหมดนี้คือ 5 ข้อผิดพลาดที่ควรระวังในการเล่นเกม Broken Arrow ต่อไปนี้เราจะมาดูแนวทางการเล่นและ mindset ของผมกันเลยนะครับ อย่างแรกก่อนอื่นนั่นคือการวางแผนว่าใครจะไปไหนจำไว้นะครับ ในการเล่นสำหรับผมอะทุกคนต้องมีแนวหน้า ทุกคนต้องขึ้นแนวหน้า ซึ่งในตำแหน่งการเล่นของแต่ละคนอะมันจะมีอยู่ 2 ตำแหน่งที่สำคัญนะครับ คือผู้เล่นวงในกับผู้เล่นปีกนอก โดยปีกนอกนั้นนะครับตำแหน่งปีกจะเป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก เพราะไม่ใช่แค่เป็นตำแหน่งที่ต้องไปยึดจุด แต่ยังต้องป้องกันพวกแอบที่จะเข้ามาหลังบ้านอีกด้วย ซึ่งพวกเขาอะจำเป็นที่จะต้องออก recon มากันปีกตั้งแต่ต้นเกม เพราะว่าช่วงนี้แหละที่ศัตรูมักจะประสบความสำเร็จในการแอบเอาพวกทหาร E แอบหน่วย sniper ต่างๆอ่ะแอบลักลอบเข้าแนวเรา มันมักจะเกิดในตอนช่วงต้นเกม ส่วนผู้เล่นวงในนะครับ ก็ผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ด้านปีกนั่นแหละ ก็คือจะเน้นการทะลวงบุกยึดจุดตอนต้นเกม แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะไปช่วยผู้เล่นตำแหน่งปีก เพราะว่าผู้เล่นตำแหน่งปีกอ่ะมันต้องเสียตังค์กันพวก scout ของศัตรูด้วย นี่แหละเป็นอะไรที่สำคัญ ส่วนคนที่อยากเล่นพวกสาย support หรือว่าทัฟฟ้านะครับ ก็แนะนำให้คุยกับเพื่อนให้ดีก่อน ก็แนะนำให้อาจจะไปเลือกจุดที่แบบไม่ค่อยได้เข้าปะทะกันสักเท่าไหร่ แต่ว่าอย่าลืมก็คือช่วย set up พื้นที่ป้องกันแนวหน้าให้เพื่อน และก็แนวของตัวเองให้พร้อมก่อน และจากนั้นอ่ะคุณก็ค่อยไปออกพวกปืนใหญ่ แล้วก็เครื่องบิน ซึ่งผมก็แนะนำอ่ะอย่าเพิ่งออกจนเร็วเกินไป เพราะว่าถ้าออกปืนใหญ่เร็วเกินไปอ่ะแนวหน้าเราอาจจะไม่ได้แข็ง ส่วนเครื่องบินนั้นอ่ะอันนี้tricky หน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเครื่องบินคุณอ่ะออกมาเร็ว แต่ว่าสามารถทำลูกเกมได้อ่ะมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ต้องระวังไว้อะก็คือคุณเสีย opportunity cost คุณเสีย ตังออกเครื่องบิน แต่ว่าคุณก็เสียตังที่ออกแนวหน้าไปด้วยแปลว่าถ้าแนวหน้าคุณไม่พร้อมอ่ะ เครื่องบินมันอาจจะฆ่าศัตรูได้ก็จริง แต่ว่าคุณก็ไม่สามารถ ดันพื้นที่จากประโยชน์ของเครื่องบินที่คุณทำให้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรระวังไว้นะครับ ซึ่งนี่แหละก็เป็นเรื่องที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่า ผมเห็นหลายทีแล้ว ถ้าเราออกของ support มาเร็วเกินไปอ่ะ แนวหน้าก็มักจะเกิดช่องโหว่ซึ่งนั่นอ่ะเป็นอันตรายต่อทีมได้นะครับ หลังจากที่เราจัดวางตำแหน่งกันเสร็จสรรพแล้วนะครับ ก็จะถึงเวลาของ Air Attack Air Attack ถ้าผู้เล่นใหม่ยังไม่เข้าใจก็คือจะเป็นการที่ทุกคนอ่ะจะออกเครื่องบินมาคนละลำเพื่อครองน่านฟ้า และป้องกันน่านฟ้าของตัวเอง ซึ่งในการออก Air Attack นะครับ ผมมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกคือการออกมาเยอะๆเพื่อเอาชนะ และส่งทหารนั่งเฮลิคอปเตอร์ยึดพื้นที่ให้เร็วที่สุดด้วยหน่วยเฮลิคอปเตอร์หลังจากที่เราชนะ Air Combat ได้แล้ว ซึ่งวิธีนี้ผู้เล่นทั้งหมดก็คือจะต้องเน้นการออกเครื่องบินทำการป้องกันเฮลิคอปเตอร์ขนส่งที่จะลำเลียงทหารไปยึดแนวหน้า ซึ่งวิธีนี้มันจะมีข้อเสียก็คือ พวกทหารที่มักจะไปลงแนวหน้า มันจะไม่มีจำนวนที่มากพอในการ ยันพวกกองทัพยานเกราะของศัตรูการขนส่งทหารเป็นจำนวนมาก ซึ่งผู้เล่นหลายคนนะผู้เล่นใหม่เลยที่ผมเห็นนะตอนช่วงแรกๆก็จะเบียวการออกเครื่องบินขนส่ง Air Drop ทหารราบ ซึ่งการ Air Drop อ่ะมันก็เสี่ยงเพราะว่าตอนต้นเกมอ่ะเครื่องบินศัตรู มันจะออกมาเยอะ แล้วเครื่องบินขนส่งมันมักจะตกเป็นเป้าหมายอย่างแรกเลย ที่ศัตรูมักจะกำจัดครับ นี่เป็นเรื่องที่ควรระวัง และทีนี้พวก AA เปิด SEAD อ่ะ มันก็เป็นภัยอย่างมากแก่เครื่องบินขนส่ง แก่เครื่องบินรบเครื่องบินขับไล่ของเราด้วย ยิ่งถ้าเราไม่มี SEAD ออกมาก็ AA ของฝั่งตรงข้ามก็สามารถ ยิงเครื่องบินของเราตกได้ทีละลำและทำให้สุดท้ายแล้วเครื่องบินที่เราออกมา มันก็คือกลายเป็นแต้ม deduction แก่ศัตรูอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวัง และอย่างที่บอกไปทหารที่จะไปยืนในแนวอ่ะก็ไม่รู้ว่าเราจะต้านได้หรือเปล่า เพราะว่าเราต้องไปยืนแถวแถวจุด cap ใกล้บ้านเกิดของศัตรู และศัตรูอ่ะมันก็ใช้เวลาไม่นานหรอกที่จะดันให้จบ เพราะว่าเกมนี้เกมมานับแต้มตอนที่ 15 นาทีสุดท้ายอยู่ดี ถ้าคุณไม่ sudden death ศัตรูก็คือปิด job ศัตรูไปเลย kill ศัตรูตอนต้นเกมอ่ะ มันก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณอ่ะจะสามารถ ป้องกันฝูง Barbarous หรือว่าป้องกันศัตรูแบบรุมสกรัมแบบ3ต่อ1อะไรพวกนี้มันก็เป็นการยากนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวัง ซึ่งปัจจุบันเนี้ยผู้เล่นส่วนใหญ่จะออกแนว Air Attack ด้วยการหาผู้เล่นสัก 1 หรือ 2 คนออกเครื่องบินมา 1-2 ลำ บินวนตรวจน่านฟ้า วิธีที่2เนี่ยเป็นวิธีที่ popular มากของฝั่งรัสเซีย เพราะว่าพวกฝั่งรัสเซียจะเอาตังส่วนใหญ่ไปออกพวก Barbarous ออกพวกทหารราบพวก Mechanized ตอนต้นเกมเพื่อโถมกำลังเรา พวกเขาจะไม่ค่อยมีตังไปออกพวกเครื่องบินนะครับ ซึ่งบางทีก็ใช้ได้กับฝั่งอเมริกาด้วย เพราะว่ายิ่งเราออกเครื่องบินเยอะมันก็เป็นสิ่งที่แนวหน้าของเราจะไม่ได้เติมตอนต้นเกม ก็อย่างที่บอกไปเครื่องบิน2ลำบินวนอยู่ในน่านฟ้า แล้วเราก็จะมี SEAD ถ้าศัตรูมันหิวอ่ะมันก็ต้องมาเล่นกับน่านฟ้าของเรา แล้ว มันจะโดน AA จากพื้นที่ของเรายิงใส่ ทำให้ศัตรูก็ไม่กล้าเล่นไม่กล้ามาสู้กับเครื่องบินของเรา และเครื่องบินของเราอ่ะ ก็สามารถแบบตรวจสอบว่าศัตรูมันเล่นอะไรได้บ้าง มันก็จะบินวนอยู่อย่างนั้นอ่ะศัตรูก็ไม่สามารถ push เข้ามาได้ เราก็ไม่ push ไปอยู่แล้ว เพราะว่าเครื่องบินเราน้อยกว่า แต่ทีนี้พอฝูงยานเกราะของเรา convoy ของเราไปถึงตำแหน่งแล้วอ่ะ ถ้าศัตรูไม่ได้แบบเอาเฮลิคอปเตอร์หรือว่าเอาเครื่องบินจู่โจมอ่ะ มาทำลายยานเกราะของเราอ่ะ เราก็สามารถที่จะถอนเครื่องบินพวกนั้นออกไปตอนที่เครื่องบินกลับฐานอ่ะ มันก็จะเปลี่ยนตัวเครื่องบินอ่ะเป็นเพื่อให้เราสามารถออก unit พวก ทหารราบหรือทหารภาคพื้นได้ต่อ เอาล่ะนะครับ ผมพูด Air Tag เสร็จแล้วก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องการออกของแนวหน้ากันเลยดีกว่า ซึ่งการออกของแนวหน้าไปตอนต้นเกมนะครับ ก็ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสไตล์ของแต่ละคนว่ามีแผนยังไง แล้วก็ชอบเล่นยังไงนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องตายตัว แต่ถ้าอยากรู้ของผม ผมก็มักจะออกอย่างน้อย recon 1ตัว ทหารสัก 2 กอง อาจจะนั่งรถไปคันเดียว หรือว่ารถยานเกราะคุ้มกัน 2 คัน และจากนั้นถ้าเป็นไปได้ก็จะมี unit ที่สามารถต่อสู้กับเฮลิคอปเตอร์ได้อย่างน้อย 1 ตัว และจากนั้น รถถัง 1 คัน ถ้าตังยังเหลือนะครับ แต่ส่วนใหญ่ตังประมาณนี้ จะไม่เหลือแล้ว ซึ่งรถที่ไปตอนต้นเกมส่วนใหญ่ของผมก็จะเป็นรถล้อยางรถเร็วๆ เพื่อให้ทหารชิงความได้เปรียบในการยึดจุดได้ก่อนศัตรูตอนต้นเกมนะครับ ซึ่งตอนที่เรานำทหารเข้าไปแนวหน้าแล้วนะครับ ผมไม่แนะนำให้ผู้เล่น รีบเข้าจุดเร็วจนเกินไป เพราะการที่คุณเข้าจุด มันไม่ได้เพิ่มแต้มให้ตอนต้นเกม เพราะว่าเกมนี้มันนับแต้มตอน 15 นาทีสุดท้ายอยู่ดี อย่างที่ 2 มันทำให้ศัตรูรู้ว่าเรามาถึงแล้ว คืออย่างนี้นะครับ ถ้าศัตรูเห็นว่าแนวมันยังสีขาวอยู่มันก็อาจจะคิดว่าเรายังไม่ไปถึง แต่ถ้าเรามีรถที่เร็วพอ เราก็มักจะสามารถ drop ทหารอยู่หน้าจุด ก็คือยังไม่ได้เข้าแคมป์ไป cap จุด แต่ว่าเราอยู่ตรงตำแหน่งป่าหรือว่าโซนตรงหน้าก่อนศัตรู ซึ่งผลมักจะเป็นว่าศัตรูก็คือขับรถมาโดยไม่ได้ระวัง แล้วทหารของเราจะได้เปรียบในการเปิดก่อนศัตรู ซึ่งผมก็มักจะได้ข้อได้เปรียบนี้หลายทีแล้ว ก็เป็นสิ่งที่แนะนำนะครับ อย่าเพิ่ง cap จุดเร็ว มันจะเป็นการบอกตำแหน่งของศัตรู ทีนี้เรามาดูการ first buy กันเลยดีกว่า การซื้อเราจะซื้ออะไร ซึ่งการซื้อของอย่างแรกก็ดูแต่ละสถานการณ์นะครับ อย่างแรกดูว่าเราขาดของอะไรบ้าง อย่างถ้าผมเล่นสหรัฐอเมริกา ตัวที่ผมมักจะออกมาอย่างแรกนะครับ คือรถถัง โดยเฉพาะตอนที่ผมไม่สามารถออกรถถังได้ตอนต้นเกม รถถังเข้ามามันจะช่วยในการ ยัน Barbaris หรือว่ายันเกราะของพวกรัสเซีย ออกมา kite ออกมา long range skill check กันไปกันมานะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ออกรถถังอะ หรือออกตัวอะไรที่สามารถสู้กับยานเกราะของรัสเซียได้อะไอ้พวก Barbaris หรือว่ายานเกราะพวก BMP2 มันจะวิ่งไปทั่ว คือเราออกมาเพื่อให้ฝั่งนั้นอะเกรงใจนะครับ แล้ว อย่างถัดมาที่ผมอาจจะออกก็คือพวก AA Long Range อย่างพวก Patriot พวก S300 ถ้าเป็นฝั่งรัสเซียนะครับ พวกนี้จะเป็นขีปนาวุธที่สามารถยิงได้ไกล ยิงใส่เครื่องบิน one shot ได้ ถ้าเป็นพวก S300 หรือว่า PAT 2ของอเมริกา และทีนี้มันจะมีลูกเล่นสำคัญอีกอย่างก็คือการที่มันเปิดเรดาร์แล้วมันสามารถ spot เครื่องบินศัตรูได้ไกล ซึ่งถ้าฝั่งของเรายังไม่มีใครออก Patriot อ่ะผมก็แนะนำให้อย่างน้อยออกมาหนึ่งคันแล้วก็เปิดเรดาร์ทิ้งไว้ทำหน้าที่เป็นตัว spotter ให้กับฝั่งเราว่าศัตรูมันจะเล่นอะไร แล้ว AA พวกที่เหลือก็คือปิดเรดาร์ไปพวก SHORAD หรืออะไรพวกเนี้ยก็ PVAT ก็ PVAT เปิดก็ได้ตัว PVAT แต่พวก SHORAD หรือว่า ไอตัวของ Stryker ทุงกุสกาของรัสเซียอะไรพวกนี้ก็แนะนำปิดไป เปิดแค่ A ตัวเดียวเพื่อตรวจอากาศก็พอแต่ทีนี้ อีกข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการพวกออก Patriot หรือว่า S300 AA ลูกยาวนะครับ ก็คือมันสามารถสกัดขีปนาวุธได้ ศัตรู มันมักจะใช้ขีปนาวุธ เพื่อเล่นกับ Air Trap ของมัน ซึ่งถ้าเรามีพวก Patriot หรืออะไรพวกนี้อยู่ มันก็สามารถลดประสิทธิภาพของขีปนาวุธศัตรูได้ ซึ่งผมก็แนะนำอย่างน้อยออกมาคนละอัน ถ้าเป็นไปได้นะครับ แล้วก็เป็น สิ่งที่ผมมักจะซื้อแรก ๆ เลยตอนที่แนวของผมคงที่ ซึ่งในการเข้าตีนะครับ ก็ต้องวัดกันไปว่าใครฝีมือมากกว่ากัน ซึ่ง ในเหตุการณ์แรกนะครับ ผมชนะได้เปรียบเลยศัตรูไม่ยอมมาแนวผมหรือว่าศัตรูแม่งแนวแตก แตกยับ แล้วผมอะได้เปรียบโมเมนตัมผมดีอะสิ่งที่ผมมักจะทำก็คือการไปแกงแนวศัตรูต่อ ไปลุมแนวศัตรูต่อ snowball ศัตรูซึ่งวิธีนี้จะได้เปรียบมากถ้าผู้เล่นเล่นฝั่งรัสเซีย เพราะว่าฝั่งรัสเซียมี ของที่ snowball ได้ค่อนข้างที่จะดีของ Generalist ของเล่นแล้วใช้ง่ายของอเมริกาต้องเน้น Combine Arm ก็อย่างเช่น คลิปนี้นะครับที่ผมเล่น Barbaris เพราะผมรู้ว่าศัตรูไม่มีของอยู่ในแนวเลยหรือว่าไปกองกันที่อื่นผมก็รีบเอาของเข้าไปช่วยเพื่อนเลย แล้วก็รีบดันศัตรูให้มันจบเกมทันที อันนี้นะครับ ตัดมากับอีกคลิป ก็เป็นคลิปที่ผมเสียเปรียบแล้วก็ยันศัตรูไม่อยู่ อันเนี้ย จะเป็นเหมือนกฎข้อที่ 3 เหตุผลที่เราว่าควรจะหยุดตีตอนไหน อันเนี้ยเราต้องรู้แล้วว่า มันไปต่อไม่ได้แล้ว ผมไปต่อแล้วเสีย ก็คือจะเปลี่ยนเป็นการซื้อปืนใหญ่เซตของในแนว แล้วค่อยรอ push ตอน 15 นาทีสุดท้าย นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เราก็จะได้เห็นอีกว่าเพื่อนของเราอ่ะก็มีการวางพวก recon ต่างๆ sniper ต่างๆ ไว้ตรงปีก เพื่อทำการลักลอบเข้าไปในแนวของศัตรูเพื่อไปเลเซอร์ชี้เป้าหรือว่าก่อกวนตามแนวหลังต่างๆนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากก็อย่าลืมผู้เล่นที่เล่นปีกก็ ต้องดูแลส่วนนี้ไว้ด้วย และทีนี้ศัตรูก็สามารถทำได้เช่นเดียวกับเราเหมือนกัน ก็ผมก็ ตัดไปในช่วงที่ศัตรูแอบเอาฝูงฮอหรืออะไรก็เข้ามาได้ มันก็ มักจะเกิดแบบนี้ก็ทีใครทีมันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราจะทำกับศัตรูศัตรูก็จะพยายามทำกับเรา และเราก็ต้องป้องกันไม่ให้ศัตรูสำเร็จด้วย อันนี้นะครับก็ เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผู้เล่นที่อยู่ในแนวปีกกลับมาที่แนวผมหน้าที่ของผมก็คือการไม่ให้จุดของผมมาที่ได้เสีย ซึ่งผมก็จะเห็นว่าทหารของผมก็จะถอยกลับมา ไปยังจุดที่วาง supply พูดถึงเรื่อง supply กัน supply ผมก็แนะนำว่า รีบออกมาตอนต้นเกมก็จะดีก็คืออย่างเช่นบางทีก็ใช้มุกด้วยการส่งเครื่องบินขนส่งตอนต้นเกม AirDrop ขนส่งของใหญ่ๆเลย AirDrop และจากนั้นเครื่องบินที่ขนส่งมาก็คือจะไปตายหรือเป็นไงก็ช่างมันไม่เป็นไร เอาไว้เป็นเหยื่อล่อทำได้อยู่ ผมไม่ได้ใช้เครื่องบินขนส่ง ผมก็จะมีพวกแบบ ไอ้รถขนส่งที่ขนมาได้เยอะๆขนมาให้ทหารตลอดเวลา ก็ถ้ารู้สึกว่าเสบียงต้องการเสบียงเพิ่มก็ออกมาเลย แล้วผมก็จะมีรถ supply ที่เยอะมากในการสร้าง deck ของผมก็ไปดู deck ต่างๆได้ ผู้ชมก็จะเห็นว่า deck ของผมอ่ะมันมีรถ supply ที่ เยอะประมาณมากกว่า 2 คันแน่ๆ ประมาณช่องหนึ่งก็จะมี 3-4 คัน ก็เพื่อให้ผมสามารถเรียกรถขนส่งออกมา drop supply แล้วจากนั้นกดขาย แล้วผมก็สามารถซื้อรถ ต่ออีกคันหนึ่งพร้อมที่จะมีรถอีกคันหนึ่ง ขนส่ง supply ต่อกันไปทอดๆ ไปเรื่อยๆ วน loop ไปแบบนี้นะครับ จะได้แบบ แนวหน้าไม่ขาด supply แนวหลังก็ไม่ขาด supply ด้วย มาดูช่วงนาทีการนับแต้มนะครับ ก็จะเห็นว่าศัตรูแล้วก็ฝั่งผมเลยก็พยายามเอาทหารดันเข้าแนว ถ้าเรายึดจุดได้ก็แต่ว่าถ้าเรากำลังเสียเปรียบเราก็อาจจะใช้ trick ด้วยการ smoke ใส่ทหารราบที่อยู่ในจุดต่างๆ เพื่อบิดบังไม่ให้ศัตรูพยายามได้ line of sight ที่ได้เปรียบง่ายๆปิด line of sight ไม่ให้ศัตรูได้ ก็จะมีการที่ผมอาจจะใช้ของหยอดที่ผมสั่งมาพวกปืนใหญ่อะไรพวกนี้ ยิงใส่ ศัตรูบ้าง ยิง smoke ปิดพวกไฟ support ที่อยู่หน้าแนวของศัตรูไม่ให้ปืนใหญ่ ปืนรถถังของศัตรูไฟ support ของศัตรูได้สู้กับทหารของผม ก็ปิดไปให้ทหารผมอยู่ในโซนทำยังไงก็ได้อาจจะไม่ได้บุกหนัก เพราะว่าตอนนี้แนวมันคือแบบไม่ได้เปรียบเพื่อนผมเสียเปรียบ แนวกลางก็มีศัตรูเข้ามา ผมไม่พร้อมที่จะไปช่วยฝั่งไหนเลยก็แค่ยันแค่ยัน แต่ขอให้แบบตอนวินาทีสุดท้ายเราได้แต้ม conquest ที่จุดที่เราไม่ได้เสีย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเล่นต่างๆ ซึ่งเราก็จะเล่นสไตล์นี้ไปจนครบ 3 phase จน 45 นาที ซึ่งแต่ละ phase ก็อาจจะมีลูกเล่นที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้น ถ้าศัตรู save พวกยานเกราะเก็บไว้ เราก็อาจจะเปลี่ยนลูกเล่นไปใช้เครื่องบินในการ ยันพวก Bob ของศัตรู การดักตบ ดักตี ซึ่ง ด้วยการที่เกมนี้มันไม่มี replay มันทำให้เป็นการยากที่ผมจะหา footage ดีๆออกมา ซึ่งผมต้องใช้ footage ที่ผมอัดอะซึ่งบางทีมันเอาตรงๆผมไม่สามารถแบบ อธิบายได้อย่างเต็มที่สักเท่าไหร่ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับ แต่ก็ผมก็หวังว่าสิ่งที่ผมทำในคลิปนี้ก็จะเป็นการช่วยผู้เล่นใหม่ หรือว่าผู้เล่นที่ยังไม่เข้าใจเกมให้พัฒนาขึ้น แล้วก็มีประสบการณ์การเล่นที่ดีขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็ถ้ามีอะไรก็สามารถติได้ในคอมเมนต์นะครับ ผมก็รับฟังความคิดเห็น แล้วก็จะไปพัฒนาคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อน เพื่อไม่ให้มากินเวลานานไปกว่านี้ 20 นาทีก็พอๆแล้วครับสำหรับคลิปแค่นี้ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับ